หก อาการเด่นคนติดเชื้อโควิดโอไมครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ สี่ บี เอ ห้า เหนื่อยเมื่อยล้านะคะ ก็คือเหมือนไม่มีแรงเลยค่ะ มันจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับสายพันธุ์เดิม แต่ว่าส่วนใหญ่จะบอกว่า สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการ ห้า นาทีดีต่อสุขภาพนะคะ ในตอนนี้มีการแพร่ระบาดของโควิดกลายพันธุ์อีกแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นสายพันธุ์ บี เอ สี่ บี เอ ห้า เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าลักษณะอาการของการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์นี้จะมีลักษณะอาการอย่างไรบ้าง มาชมกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป ถ้าท่านใดชอบ content ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ เทคนิคดีๆที่สามารถไปปรับใช้ได้เองง่ายๆที่บ้าน ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ โควิดสายพันธุ์ใหม่ก็คือสายพันธุ์โอไมครอนนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่ามีการกลายพันธุ์จากสายพันธุ์ย่อย บี เอ สอง ตอนนี้ก็คือเป็น บี เอ สี่ บี เอ ห้า นะคะ ซึ่งในปัจจุบันก็มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยกว่าครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ความหมายก็คือเป็นสายพันธุ์เดิม บี เอ สอง ก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ใหม่ บี เอ สี่ บี เอ ห้า อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งเชื่อว่าในอีกไม่นานก็จะมีการแพร่ระบาดของ บี เอ สี่ บี เอ ห้า เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เคยเป็นผ่านๆมานะคะสำหรับอาการของการติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์กลายพันธุ์ บี เอ สี่ บี เอ ห้า นะคะ อาการโดยทั่วไปก็จะค่อนข้างคล้ายคลึงกับการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์อื่นๆที่ผ่านมา แต่ก็จะมีอาการเด่นที่แตกต่างกันออกไปจากสายพันธุ์เดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า หก อาการเด่นนั้นคืออะไรบ้าง อาการแรกนั่นก็คืออาการอ่อนเพลียเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ ก็คือเหมือนไม่มีแรงเลยค่ะ คล้ายๆกับการติดเชื้อไวรัสไม่ว่าจะเป็นพวกไข้หวัดใหญ่ หรือว่าสายพันธุ์โอไมครอนก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าก็จะมีอาการที่ค่อนข้างเด่นชัดกว่าค่ะ อาการที่สองนั่นก็คืออาการไอแห้งๆนะคะ บางคนก็จะไอค่อนข้างเยอะค่ะ โดยที่ในช่วงแรกก็อาจจะไม่ได้มีเสมหะนะคะ อาการที่สามก็คือมีไข้ตัวร้อนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้สายพันธุ์โอไมครอน บี เอ สอง นะคะ อาการไข้อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ บี เอ สี่ บี เอ ห้า นี่จะมีอาการไข้ที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ อาการที่สี่ก็คืออาการเจ็บคอค่ะ บางคนอาจจะแค่รู้สึกเคืองๆคันคอนะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกเจ็บคอค่อนข้างมากค่ะ อาการที่ห้านะคะก็คืออาการที่มีน้ำมูกไหลค่ะบางคนเยอะบางคนน้อยก็แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็อาการที่หกก็คืออาการปวดศีรษะค่ะ ซึ่งโดยมากแล้วนะคะ อาการเหล่านี้มักจะไม่ได้มาแค่อาการใดอาการหนึ่งนะคะ ก็จะมีอาการ ร่วมๆกันหลายๆอาการนะคะ ซึ่งถ้าหากพบว่าเรามีอาการเหล่านี้แนะนำว่าควรที่จะไปตรวจนะคะ ซึ่งก็สามารถตรวจด้วยตัวเองก็ได้นะคะ อาจจะเป็น เอ ที เค เบื้องต้นด้วยตัวเองก่อนค่ะ นอกเหนือจาก หก อาการเหล่านี้นะคะ ก็ยังมีอาการอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับ บี เอ สี่ บี เอ ห้า เป็นที่จับตามองอยู่นะคะว่าจะทำให้เกิดปอดอักเสบได้มากกว่าสายพันธุ์เดิมนะคะ ให้สังเกตอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ ถ้ามีอาการหายใจลำบาก หรือว่าหายใจถี่หรือว่าเรียกว่าอาการหอบนั่นเอง ให้รีบไปโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะเกิดภาวะปอดอักเสบขึ้นได้ค่ะ และสำหรับเชื้อโควิดนะคะ ก็ทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ค่ะ บางคนอาจจะถ่ายเหลวนำมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีอาการตามที่กล่าวมาค่ะ ถ้าสงสัยก็รีบไปตรวจกันนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอาการเด่นๆของเชื้อไวรัสโควิดกลายพันธุ์ บี เอ สี่ บี เอ ห้า นะคะ ซึ่งอาการมันจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับสายพันธุ์เดิม แต่ว่าส่วนใหญ่จะบอกว่าอาการมันค่อนข้างจะชัดกว่าค่ะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่มีการเก็บข้อมูลมานะคะ ก็พบว่า หก อาการที่กล่าวไปนะคะ เป็นอาการที่คนส่วนใหญ่จะเป็นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีอาการอื่นๆร่วมได้นอกเหนือจากนี้นะคะ เช่นพวกไม่ได้รสไม่ได้กลิ่นอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นก็ให้สงสัยไว้เลยค่ะว่าอาจจะติดเชื้อโควิดแล้วก็ควรที่จะตรวจแล้วก็จะได้แยกตัวออกจากคนอื่นนะคะ จะได้ไม่แพร่เชื้อให้คนอื่นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าท่านใดชอบ content เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ก่อนจะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด subscribe และกดกระดิ่ง ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และท่านสามารถที่จะรับชม content อื่นๆ จากเพจ Facebook ของเราค่ะ บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาโดยวิธีกายภาพบำบัด สามารถมารักษาได้ที่คลินิกของเราที่จังหวัดอุบลนะคะ มี สอง สาขาคือสาขาวารินชำราบ และสาขาพิบูลมังสาหารค่ะ สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ และท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท บัณฑิตคลินิกค่ะ แอท บัณฑิตคลินิกที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ